พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทหารเอนจิเนียร์ขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบแปด และได้วิวัฒนาการมาเป็นกรมการทหารช่างและเหล่าทหารช่างในปัจจุบัน ด้วยพระอัจฉริยภาพของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินที่ได้ทรงวางรากฐานที่สำคัญให้กับเหล่าทหารช่างดังนั้นเหล่าทหารช่างจึงได้เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งเหล่าทหารช่างและได้กำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนของทุกปีเป็นวันทหารช่าง ทหารช่างเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกที่มีบทบาทหน้าที่ทั้งทางด้านการป้องกันประเทศและการพัฒนาประเทศ อีกทั้งการช่วยเหลือประชาชนยามเกิดความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆซึ่งในอดีตที่ผ่านมา กรมการทหารช่างได้รับมอบภารกิจที่สำคัญสำคัญโดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังเช่น การจัดกำลังเข้าร่วมและสนับสนุนการฝึกตามแผนป้องกันประเทศ อีกทั้งจัดกำลังเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจกับกองกำลังสหประชาชาติและประเทศพันธมิตร การดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลพบุรี โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โครงการก่อสร้างทางยกระดับเชื่อมถนนพหลโยธินถนนวิภาวดีรังสิตตามแนวพระราชดำริในกรุงเทพมหานคร การดำเนินงานโครงการก่อสร้างสนับสนุนภารกิจเพื่อความมั่นคง โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งแปด เส้นทางสู่สันติสุขอันยั่งยืน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จากบ้านคลองขุดจังหวัดปัตตานีถึงบ้านท่าสาบจังหวัดยะลา โครงการก่อสร้างทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์หกหก สายบ้านตะโลฮารออำเภอรามันจังหวัดยะลาถึงบ้านปาลอปาเตาะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส โครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ สายจังหวัดยะลาอำเภอเบตงตอนสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำบางลางอำเภอทานโตจังหวัดยะลาพร้อมทั้งสร้างสะพานขนาดใหญ่ด้วยวิธี balance cantilever งานก่อสร้างและปรับปรุงถนนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอจังหวัดสงขลาจำนวน สามสิบเจ็ด สายทางใน สามสิบเจ็ด อำเภอปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้า สิบแปด การช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากคลื่นยักษ์สึนามิในพื้นที่ หก จังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน กรมการทหารช่างได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือบูรณะและฟื้นฟูพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติรวมทั้งก่อสร้างบ้านพักชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยภายในระยะเวลา สิบห้า วันและดำเนินการก่อสร้างบ้านพักถาวรจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสอง หลังมอบให้กับผู้ประสบภัยแล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากเกิดเหตุ การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับผลการปฏิบัติงานในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกรมการทหารช่างสรุปได้ดังนี้ ด้านงานก่อสร้าง กรมการทหารช่างได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนภารกิจของรัฐบาลและกองทัพบกที่สำคัญได้แก่งานก่อสร้างอาคารสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาและงานก่อสร้างปรับปรุงอาคารเก็บอุปกรณ์เครื่องดนตรีและปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ งานก่อสร้างและปรับปรุงถนนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวน สามสิบเจ็ด สายทางใน สามสิบเจ็ด อำเภอระยะที่ สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยกรมการทหารช่างดำเนินการในพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาและรับผิดชอบจัดตั้งกองบังคับการควบคุมหน่วยทหารช่างเฉพาะกิจเพื่ออำนวยการประสานงานและกำกับดูแลการปฏิบัติงานตามโครงการของทุกหน่วยทหารช่างเฉพาะกิจให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กรมการทหารช่างได้ให้การสนับสนุนการดำเนินการตามแนวทางประชารัฐของรัฐบาลตามแผนการบริหารจัดการน้ำในโครงการต่างๆโดยมีวัตถุประสงค์ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำและระบายน้ำในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยรวมทั้งการกักเก็บน้ำไว้สำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรอันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นปีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ เก้า มิถุนายนรัฐบาลจึงได้จัดทำโครงการ เจ็ดสิบ ปีครองราชย์ประชารัฐรวมใจพักป่ารักน้ำตามรอยพ่อกรมการทหารช่างและหน่วยทหารช่างในทุกภูมิภาคจึงได้พร้อมใจกันสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความโปร่งใสมีคุณภาพมีประสิทธิภาพเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนต่อไป ด้านการฝึกนอกจากการฝึกตามวงรอบประจำปีกรมการทหารช่างได้จัดกำลังเข้าร่วมการฝึกและตรวจสอบกับหน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้แก่จัดกำลังหนึ่งกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจที่มีขีดความสามารถในการสนับสนุนการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารม้าเฉพาะกิจร่วมกับกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ณพื้นที่ฝึกบ้านยีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี และการสนับสนุนกำลังพลพร้อมชุดสะพานเครื่องหนุนมั่น ที แปดสิบสี่ เอ จำนวนสองคัน ในการจัดกำลังกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจในการสนับสนุนการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารม้าเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สามร่วมกับกองพลทหารม้าที่หนึ่งณพื้นที่ฝึกสนามฝึกอเนกประสงค์เขาท่าช้างอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านการศึกษา ได้นำผลจากการสัมมนาหน่วยเหล่าทหารช่างประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาปรับปรุงหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกเพื่อให้นักเรียนนายสิบที่สำเร็จการศึกษาสามารถปฏิบัติงานตามตำแหน่งหน้าที่ได้ทันทีที่บรรจุเข้ารับราชการในหน่วยและได้จัดผู้บังคับหน่วยทหารช่างหรือผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมาบรรยายพิเศษเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับผู้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรต่างๆด้วย ด้านงานวิจัยและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์กรมการทหารช่างได้ดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาสิ่งประดิษฐ์มาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการวิจัยและพัฒนามุ่งเน้นการนำผลงานเหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริงได้แก่เครื่องปอกสายไฮดรอลิกโดยกองคลังทหารช่างและได้รับรางวัลชมเชยจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางทหารของกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โครงการวิจัยและพัฒนาคอนกรีตประสิทธิภาพสูงสำหรับกำแพงป้องกันกระสุนและกัมมันตภาพรังสี ป้อมสนามถอดประกอบได้ เครื่องดูดเศษวัสดุที่เป็นโลหะ หลอดอินฟราเรดและหลอด แอล อี ดี พลังสูงสำหรับไฟฉายหัวงอ ระบบโซลาร์เซลล์อเนกประสงค์ประกอบชุดกรองน้ำเคลื่อนที่ ผลงานด้านกิจการพลเรือนที่สำคัญดังนี้ โครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักผู้ที่มีฐานะยากจนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบห้า หลัง การให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง มีการแจกจ่ายน้ำอุปโภคจำนวน สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ ลิตร และน้ำบริโภคจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดสิบ ลิตร การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยโดยจัดกำลังพลและเครื่องมือช่างเข้าให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น และช่วยซ่อมแซมบ้านที่เสียหายดังกล่าวด้วย จัดสร้างและมอบศูนย์การเรียนรู้ให้กับโรงเรียนสวนผึ้งวิทยาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี และถ่ายทอดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ งานก่อสร้างอาคารพยาบาลโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี งานก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์โรงเรียนวัดท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ด้านสวัสดิการกำลังพล ได้สนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินวิสาหกิจชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างรายได้เสริมแก่กำลังพลและครอบครัว เช่นกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำดอกไม้กลุ่มแม่บ้านตัดเย็บสายบ่าวาโก้กลุ่มแม่บ้านตัดเย็บชุดฝึก และผลิตภัณฑ์ต่างๆอีกมากมาย นอกเหนือจากการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรกำลังพลตามเกณฑ์ปกติแล้วในปีนี้ได้เพิ่มทุนการศึกษาอย่างทั่วถึงแก่บุตรกำลังพลทุกนายรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาท การช่วยเหลือบุตรที่มีความต้องการพิเศษตามระดับความพิการและผู้ที่ต้องดูแลบิดามารดาเป็นกรณีพิเศษ โดยสนับสนุนยานพาหนะในการไปเข้ารับการรักษาพยาบาลอีกทั้งสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่างได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพนุรังสีและผู้บังคับหน่วยได้หมุนเวียนเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการทัศนศึกษาของกำลังพลทั้งในประเทศและต่างประเทศ จัดหาอุปกรณ์ประจำสำนักงานให้มีความทันสมัยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกำลังพลในการปฏิบัติงานการแจกจ่ายเสื้อคอปกสีเหลืองให้แก่กำลังพลทุกนายเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การแจกจ่ายเสื้อยืดคอปกให้กับพลทหารที่ปลดประจำการทุกนายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานการมอบเครื่องออกกำลังกายและสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยที่มีทหารกองประจำการ ด้านการพัฒนาหน่วยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานที่ได้แก่ ปรับปรุงอาคารกองบัญชาการกรมการทหารช่าง สร้างห้องประชุมเสนาเสวนา ปรับปรุงห้องยงใจยุทธ ปรับปรุงห้องอาหารเสนาเกษม และทางเดินชั้นล่าง ปรับปรุงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สร้างลานจอดรถ ศาลาอเนกประสงค์และห้องน้ำ ปรับปรุงอาคารสโมสรนายทหารประทวน ปรับปรุงสโมสรนายทหารค่ายพนุรังสี ก่อสร้างโครงเหล็กสำหรับติดป้ายประชาสัมพันธ์ ซ่อมแซมและปรับปรุงรั้วของค่ายพนุรังสีโดยรอบ สร้างที่จอดรถให้กับกำลังพล งานปรับปรุงห้องทำงานและสำนักงานรองเสนาธิการกรมการทหารช่าง งานก่อสร้างห้องน้ำชายหญิง ซ่อมและปรับปรุงโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์โยธินวิทยา ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ให้แก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาการ การดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมการทหารช่าง ประกอบด้วย โครงการศูนย์การเรียนรู้ โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โครงการพัฒนาอาชีพเสริมและผลิตภัณฑ์แม่บ้าน โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ และโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม วันทหารช่าง ถือเป็นวาระสำคัญที่จะเตือนใจกำลังพลเหล่าทหารช่างทุกคน ให้ได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่สำคัญต่อชาติบ้านเมือง และความภาคภูมิใจในการปฏิบัติภารกิจของเหล่าทหารช่าง ที่ได้มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สามารถตอบสนองนโยบายของกองทัพบกได้อย่างสมบูรณ์ครบถ้วน และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ สร้างความผาสุกให้กับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง กรมการทหารช่าง ขอให้ความมั่นใจว่าจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างมุ่งมั่น ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเหล่าทหารช่าง ที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อผดุงรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนสืบไป ตราบนานเท่านาน